ดีครับ
บอกอย่างเงี้ยไงบอกอย่างเงี้ยไง
คลิปแรก
เออ
สวัสดีพี่น้อง เมื่อดี โอ้ยเอาไม่ได้นะ บอกดูกับจิเบิดวันแล้วแบบ
เอาไปนี่เอาไปนี่ เอาละ
ครับสวัสดีพี่น้องมื้อนี้คลิปแรกเฮา สิพานมารีวิวว่าซั่นตัว
ข้าวน้องมะขาม
พาน้องมะขามมากินขัวหนู ผมเป็นคนยีเดียงว่าซั่นตัวว่าสิแซ่บบ่มื้อนี้ คลิปเปิดโตมื้อแรก ฝากติดตามช่องอาพาซิ่งเด้อพี่น้อง แค่นี้ละ ว่าได้ใจดีดอกกู แฟนคลับหลายหลาย เออตัวนี้แหละ บ๊ายบาย
ฝากด้วยฝากด้วยฝากกดไลค์ฝาก subscribe อย่างกับมัน
เออฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อกันมักคลิปนี่
เนี่ย
อ๋อ
มันมีอย่างนี้กินก็จะบอกว่าเบิ่งอย่างเดียวนะ ก็บอกว่าเบิ่งอย่างเดียว
มาเบิ่งหัวกวนป่าซื่อๆ เอาว่าว่า
อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมช่อง อาร์ พาซิ่งนะครับผม เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปให้ชมอีกมากมายเนาะ ไว้เจอกันครับผม